มาดูตอน intro ครับ เริ่มต้นด้วยเราสไลด์มาสาย 4 ช่องที่ 7 มา 9 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 7 hammer on มา 8 ต่อนะครับสาย 3 ช่องที่ 9 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 8 hammer on มา 10 แล้วก็ถอยมาช่องที่ 8 10 ดิดซ้ำหนึ่งครั้งช่องที่ 10 สไลด์มา 12จากนั้นถอยนิ้วมาช่องที่ 10 ดันหนึ่งเสียง คลายลงมา 8 ถอยมาช่องที่ 7 hammer on มา 8 แล้ว pull off กลับมาช่องที่ 7 เหมือนเดิมครับ สาย 3 ช่องที่ 9จากนั้น ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสาย 4 ช่องที่ 7 สไลด์มาช่องที่ 9 2 ช่องที่ 8นั้นถอยมาช่องที่ 7 hammer on มา 8 แล้วกลับ pull off มา 7 สาย 3 ช่องที่ 9 ครับ ประมาณนี้ครับ มาตอนสโลกลางครับเริ่มต้นด้วย harmonic สาย 1 สาย 2 ช่องที่ 12 ดีสาย 1 ก่อน นะครับ แล้วก็มาสาย 2 จากนั้นก็มาช่องที่ 9 ดีสาย 2 harmonic ช่องที่ 7 สาย 2 ช่องที่ 7ประมาณนี้ อาจจะมีคันโยก จากนั้นมาสาย 3 ช่องที่ 4 7 9จากนั้นลงมาสาย 2 ช่องที่ 8 hammer on มา 10 แล้ว pull off กลับไปช่องที่ 8เหมือนเดิมครับ ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 9 จากนั้นลงมาสาย 1 ช่องที่ 10 hammer on มา 12 แล้ว pull off กลับมาช่องที่ 10แล้วขึ้นมาสาย 2 ที่ 12 pull off มาช่องที่ 10แล้วก็ hammer on มาที่ 12 ครับสาย1ก่อนนะสาย1ช่องที่10ผมออกมา12ก็ put off กลับมาช่องที่10 2ก็12 off มาช่องที่10มาช่องที่12เดิม จากนั้น มาสาย4ช่องที่12ครับสไลด์มา14ออกมาสาย3ช่องที่12 14ไอ้ตรงเนี้ย สาย1สาย2นี่เรานิ้วชี้เราจะทาบไปก่อนเลยแต่สาย3ช่องที่12มาดีดสาย2ที่2ให้มันมีเสียงตามมา ประมาณนี้ แล้วมาสาย3ช่องที่14 12แล้วขึ้นมาสาย4ช่องที่14ต่อแล้วครับแล้วถอยมาช่องที่12คำว่าออนมา14แล้วก็มาทาบสาย3เนี่ย ช่องที่12ที่มาสาย4ช่องที่14 put off มาช่องที่12แล้วขึ้นมาสาย5ช่องที่14 13 2 10แล้วมาช่องที่12 put off มาช่องที่10สาย6ช่องที่12ประมาณนี้ครับ จากนั้นลงมา สาย2ช่องที่10สาย2ช่องที่10ออกมา12สาย1ก็10ทำออกมา12กดเอาไปช่องที่10ที่มาสาย2ที่12จากนั้นขยับมาสาย2ที่12ทำออกมา15สาย1ก็12ทำออกมา15กดออฟไปช่องที่12ที่มาสาย2ที่15ผมจะต่อตรงนี้มาจากตรงนี้ จากนั้นจะเป็นไล่ สาย2ช่องที่17 15 17ไปสาย1ช่องที่14 15 14 15 17 19 17 15 14 15 14 2ช่องที่17ครับ ประมาณนี้ครับ